ไม่ซุงเขาก็ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาถอนการในนาสักแอปแบบไปแทงอย่างค่ะเนาะเมื่อได้น้องติดถอนกาคือในกาต้วยซ่อมกันค่ะ วันตั้งสุดน้องนุ่นเดียนกับเช็คในแอปธนาคารค่ะเนาะก็มีอยู่สี่ร้อยค่ะ ยก็เต็กเขาดีแอปดอกเบี้ยของเฮาเนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็เตเป็นหน้าตาแอปของเขาค่ะนะเตเป็นแอปขายอาหารเสริมค่ะเกี่ยวกับสุขภาพตาหางลีไปอยู่นี่ค่ะเนาะ ยอดดีถอนในมื้อนี้ก็ตั้งหมดในเตมีอยู่หมื่นสี่พันหกร้อยปลายค่ะมื้อนี้น้องนุ่นเตถอนตั้งหมดค่ะเนาะ หมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบกว่าวัตค่ะ ว่ายก็กดถอนได้พ้อยดีสีเหลืองๆตั้งแต่ในค่ะเนาะ ว่ายก็เปิดรับรหัส โอ ที พี กำหนึ่งค่ะ เขาได้มีรหัสส่งมาเป็นเท่าหกตัวเนี่ยค่ะเนาะ เข้ามาแล้วค่ะ หกเจ็ดสี่สี่ศูนย์สี่เนี่ยค่ะเนาะ ว่ายก็กดถัดไปตั้งแต่เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะเขาก็ได้มีวัสดุพังดีๆออกมาปันเฮาซึ่งในค่ะเนาะยอดดีเลยครับก็ได้มีอยู่หมื่นสามพันหกร้อยสิบหกบาทค่ะ ไปกับหนึ่งค่ะนะกูก็นะ อำเกินสองนาทีเงินเด็กเข้าพันซีเนี่ยค่ะเนาะ จ่ายไว้เด็กๆค่ะ เข้ามาอยู่ค่ะกูก็ตื่นเต้นมาออนกันกับเช็คด้วยในแอปธนาคารกันกันเนาะ มาอยู่ค่ะกูก็พอดีไปมีแอปอย่าลืมหาโหลดหาเฮียนฮู้กันค่ะนะ